ย นะครับ มึงไม่ต้องทักกูมานะกูเกลียดมึง เข้าใจไหม อ๋อ ใส่ทำเพื่ออะไร <coughs> อ๋อ ไม่หายนะ คมดาจ้า เฮ้ยไอ้นี่ของมันมาได้เนาะเออใช่ โอ้ย ลืมเกือบลืมเลยนะจ๊ะ ไม่น่าจะชิวๆอยู่นะ โอ้ยมันจะไม่ขาดสายเลยนะน่าจะ ครบอยู่มันยังอยู่ครบอยู่นะ บอลบอย เอาเพจอยู่ห้องนั่น ชิวๆก่อน ตีหนึ่งแล้ว ที่นั่นหาย หมัดนิดเดียวไม่ได้นะมึง หายกแกงจ้า ชิบหายแล้ว กูทันกูรู้ทันไอ้สัตว์ มันแดกกูดอก ดีตายไม่ได้แดกผมหรอก หยุดนะหยุดนะพี่นะ พี่ตายครับ ขอให้แม่งอะ มึงไปใจกูเลยนะ พี่ตาย ไปเถอะไปเถอะ โอ้ยมันมาแล้ว ใส่เนี้ยแม่งอ่ะ อืม <coughs> วะเอ้ยอะไรวะ เอออันนี้อะไรวะ ให้เอาให้ดูก่อนนะ เฮ้ย ภาคสองกูไม่เคยเล่น ภาคสองไม่เคยเล่น มันให้อะไรนะ ตามไอ้เคียนนี้ไปเหรอ เสียงอะไรวะ อ๋อเดินไปงั้นอะ เอากูงง อ้าว คือกูไม่ผ่าน นี่เหรอ ส่วนคลิปนี้ก็เท่านี้ บ๊ายบายฮะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วย บ๊ายบาย คือสองไม่ผ่านไปหาวิธีเล่น ไปแล้วบาย